เมื่อกี้ที่เราเพิ่งเติมน้ำมันไปนะ ก็ เออ เต็มถังนะคะหกสิบเอ็ดเนาะก็คือ รถของธิดาน่าจะประมาณสิบสองแกลลอนนะคะ เพราะว่ามัน สิบเอ็ดจุดแปด เนาะมันเหลือ มันเหลือคือแบบมันเหลือนิดเดียวเองอะเพราะว่าก็คือกลัวกลัวว่าขับไปที่ทำงานแล้วอะกลัวมันจะไม่ถึงไง เออ ก็เลยมาเติมเนาะก็หกสิบเอ็ด หกสิบสองอะค่ะ ก็คือประมาณหกสิบสองเหรียญเนาะ ถ้าเต็มถังก็น่าจะประมาณหกสิบห้าหรือเจ็ดสิบเหรียญนะทุกคน ก็ แพงมากเลยค่ะ โอเค ก็เดี๋ยวเราไปทำงานกันนะคะ ก็ คลิปนี้ค่ะก็มาตอบคำถามน้องที่เขาส่งข้อความมาเนาะ ส่งข้อความมาบอกว่า ถ้าไปทำงานคูเวตใช่ไหม จะต้องแบบเอ่อต้องมีค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ใช่ไหมคะ ก็ เอ่อค่าใช้จ่ายในการเดินทางใช่ไหมในเคสของพี่นะคะ ของพี่เนี่ยพี่ไม่ได้ไป พี่ไม่ได้ไปทำงานเอ่อกับลูกเอ่อกับนายจ้างพี่เอ่อพี่ไม่ได้เป็นลูกจ้างอะค่ะตอนแรกนะก็คือเราไปอยู่ที่โน่นแบบอยู่กับสามีใช่ไหมก็คือแต่ค่าเดินทางพี่อะก็คือก็จ่ายแค่ค่าตั๋วเครื่องบินใช่ไหมคะ ก็คือค่านายหน้าอะไรแบบนี้พี่ก็ไม่ได้จ่ายอะไรเลยอะค่ะก็คือจ่ายแค่ค่าตั๋วเครื่องบินค่าตั๋วเครื่องบินก็คือของพี่วันเวย์เพราะว่าพี่ก็ไม่ได้กลับมาก็คือไปไปอยู่ที่โน่นเลยอะไรอย่างเงี้ย ก็วันเวก็ถ้าเป็นคิดเป็นอุ๊ยตายแล้วน้ำลายไหล ถ้าคิดเป็นเงินไทยใช่ไหมก็ประมาณ ไม่เกิน แปดพัน นะคะไม่เกิน แปดพัน บาทเนาะ ก็ราวๆนี้ แปดพัน เอ่อ แปดพัน บาทก็คือถ้าคิดเป็นเงินดอลลาร์ก็ประมาณสองร้อยกว่าเหรียญอะ สองร้อยกว่าเออประมาณสองร้อยกว่าเหรียญนะคะแต่ว่าถ้าเกิดว่า เอ่อถ้าบินไปกลับแบบเนี้ย บินไปกลับอ่ะมันจะประมาณ ห้าร้อยกว่า ห้าร้อยกว่าเหรียญห้าร้อยกว่าเหรียญก็คิดว่าน่าจะประมาณหมื่นห้าหมื่นหกอ่ะประมาณนี้เนาะที่เขากลับกันนะก็คือไปกลับก็คือ round trip อะค่ะแต่ว่าถ้าเป็น one way เอ้ยไม่ใช่ one way one trip ก็คือเออถ้าไปเออ บินบินรอบเดียวแบบนี้ก็คือ เออมันประมาณ แปดพัน เก้าพัน เพราะว่ารู้สึกว่าที่คูเวตอะนะก็คือถ้า one way น่ะมันจะแพงกว่าไปกลับอะค่ะ มันจะแพงกว่าไปกลับนะตอนที่ตอนที่เออตอนที่พี่อ่ะ ตอนที่พี่เออซื้อตั๋วเครื่องบินน่ะเออมันจะแพงกว่าแต่ว่าถ้าเป็นราวน่ะมันจะถูก แต่ทางนี้ทางนั้นนะคะมันก็เป็นมันก็เป็นช่วงเขาเรียกอะไรอะ มันแล้วแต่ช่วงอะอ้าว <laughs> มันเป็นโอ้ยทุกคนกล้องอะ กล้องมันอันนี้อีกแล้วอะเออ โอเค เนาะ มันตกหลุมแล้วมันก็ลงอ่ะ เพราะว่ากล้องนี้มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เออ นั่นแหละก็แบบ ก็จ่ายก็คือจ่ายเขาเรียกอะไรอ่ะจ่าย จ่ายเออแค่ไม่ไม่ถึงหมื่นนะนะค่าตั๋วเครื่องบินนะคะ ไม่ถึงหมื่นนะ ไม่ถึงหมื่นบาท ไม่ถึงหมื่นบาทหรือเปล่า ก็ประมาณเนี้ยเนาะประมาณแปดเก้าพันนะคะของพี่นะ แต่ว่าถ้าเป็นของคนที่ไปทำงานอะ แต่ว่าเป็นของคนที่ไปทำงานเอ่อคือมีนายจ้างอะไรแบบนี้ เอ่อนายจ้างคือบางนายจ้างนะเขาจะจ่ายค่าตั๋วเครื่องบินให้คือเขาจะจ่ายให้หมดเลยก็คือ คือเอาวีซ่าคือทุกอย่างของเราเนี่ยก็คือมันแล้วแต่ข้อตกลงเวลาที่เราไปทำงานที่โน่นนะว่านายจ้างเราเนี่ยเขาจะ offer เรา ขนาดไหนใช่ไหมบางคนอาจจะแบบจ่ายเอง หรือบางคนนายจ้างอาจจะจ่ายเพราะว่าเขาอยากเอ่อเอาคนไปทำงานที่โน่น แบบคือเขาอยากได้คนนั้นจริง ๆ อะไรแบบนี้ส่วนมากที่ทำพวกนวดอะไรแบบนี้ใช่ไหมแล้วอย่างงานก็คือถ้าเป็นงานก่อสร้างงานอะไรแบบนี้มันก็จะแล้วแต่เอเย่นของแต่ละที่อะค่ะ มันไม่เหมือนกันนะคะ แล้วในส่วนรายละเอียดคือค่าใช้จ่าย อันนั้นน่ะก็คือพี่ไม่แน่ใจแต่ว่าถ้าเป็นค่าเดินทางอะไรแบบนี้เนาะก็คือมันก็ไม่ได้แบบ มันก็ไม่เกินหมื่นบาทอะไม่เกินหนึ่งหมื่นเออประประมาณนี้นะของพี่อะ ก็ เดินทางตอนที่พี่เดินทางอ่ะ เดินทางมันก็เดินทางเอ่อไปกลับเนาะก็คือตอนนั้นเราอยู่สี่ปีใช่ไหมแล้วก็กลับเมืองไทยทุกปีอะไรแบบนี้แล้วบางบางปีพี่ก็กลับหลายรอบอยู่นะเออช่วงนั้นอ่ะก็ค่าค่าค่าตั๋วเครื่องบินนะถ้าเป็นช่วงที่มันถูกมันก็ถูกค่ะเออสายการบินสายการบินคูเวตนะ มันโอเคมันโอเคอยู่โอเค แล้วก็ เออกัปตันอะไรแบบนี้เวลาที่แบบ เวลาที่เราเออ เขาเรียกอะไร ก็คือไม่รู้เรื่องอะไรแบบนี้เขาจะมีคนช่วยเหลือเรา มันจะมีคนช่วยเหลือเราแบบถือกระเป๋าอะไรแบบนี้ เอากระเป๋าเราเอ่อยกกระเป๋าเราแล้วคือพาเราไปเอากระเป๋าอะไรแบบนี้นะมันจะมี มันจะมีอะค่ะ ก็คือพนักงานสายการบินอะก็คือของพี่เองตอนนั้นนะนะก็คือกัปตันเองนะที่เป็นคนช่วยอะค่ะ ก็แบบ เออ ก็คือประทับใจอะประทับใจมากตอนที่เดินทางไปครั้งแรกนะ เพราะเขาอะก็คือแบบ เหมือนกับว่า เขา เขาคือเขาต้องแบบให้มั่นใจว่าเราไปที่โน่นแล้วอะคือเราปลอดภัยอะไรแบบนี้ก็คือแบบ เออได้สามีเราอะคือมารับเราจริงๆหรือเปล่าแล้วตอนนั้นก็คือแฟนก็คือเชนอะมารับมารับที่สนามบินเองเลยอะค่ะ ตอนนั้นอะนะแต่ทีเนี้ย เขาก็ถามว่าเอาแล้วก็คือพอสามีมารับตอนครั้งแรกอะนะ ที่เดินทางอะมันต้องมีสามีไปรับแล้วก็คือต้องมีตัววีซ่าของสามีอะคือต้องไปยื่นด้วยที่ที่เอ่อ ที่สนามบินนะของเชนอะว่าเออเนี่ยมารับภรรยาเนี่ยก็คือชื่อนี้ชื่อนี้ใช่ไหมก็คือมันจะต้องแบบมันจะต้องแบบคือเหมือนเป็นการยืนยันระหว่างเรากับสามีอะมันต้องมีเอกสารยืนยันอะนะคือไม่ใช่ว่าคือบินไปแล้วคือเจอกันเลยไม่ใช่คือเชนตอนนั้นนะครั้งแรกอะเชนต้องยื่นวีซ่าที่สนามบินเลย แล้วทีนี้เชนเขารู้สึกว่า เขายังไม่ได้เจอวีซ่าของเชนเขาก็เลยกักตัวเราไว้ไงก็คือแบบคืออาจจะเป็นแบบประมาณว่าเฮ้ยหนีเข้ามา คือโดนหลอกหรือเปล่าอะไรแบบนี้เนาะช่วงตอนนั้นอะนะก็คือแล้วทีนี้พอเชนมาถึงมาถึงแล้วก็คือแบบยื่นเอกสารอะไรอย่างเงี้ยแล้วคือกัปตันเขาก็มาเขาก็ช่วยช่วยยกกระเป๋าช่วยอะไรให้ช่วยหาหา กระเป๋าให้ตรงสายพานอะไรแบบนี้เนาะก็คือแบบดีอะค่ะดีมากเลยนะตอนนั้นนะก็ ค่าใช้จ่ายในการเดินทางก็ไม่เกินหนึ่งหมื่นบาทอะค่ะ ค่าตั๋วเครื่องบินนะแล้วก็ แต่ถ้าอย่างอื่นกันแล้วแต่เรายังของ คือของเอ่อ เรื่องกินเรื่องอะไรแบบนี้คือไม่ไม่นับนะก็คือค่าตั๋วเครื่องบินอย่างเดียว ก็ประมาณไม่เกินหนึ่งหมื่นบาทอะค่ะ โอเค วันอังคารก็ค่อนข้างจะ ค่อนข้างจะรถติดอะค่ะ ค่อนข้างจะรถติดน่าดูพี่อาต้อง pay attention นะเพราะว่ารถมันเยอะมากเลยค่ะเนี่ยเห็นไหม ก็ โอเคเอ้า มันเป็นเออมันเป็น มันเป็น four stop อะก็คือเราอะต้องหยุดแล้วก็เราก็ต้องดูนะคะถ้ามันมีรถทุกด้านเลยนะมันมีทั้งสี่ มันมีทั้งสี่ stop เลยอะคือเราอะต้องแบบเออต้องดูว่าใครมาก่อนอะไรแบบนี้บางทีนะถ้าเราเผลอไปก่อนอะไรเงี้ยมันจะบีบแตรตึ๊ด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 